อ่ะสวัสดีครับพี่น้องสำหรับอ่า นี่ก็เป็นช่อง อ่าบ้านปั้นฮักนะครับ ที่ผมจะทำเฉพาะเกี่ยวกับ อ่าขนมนะครับทำเกี่ยวกับการค้าขายแล้วก็เกษตรนะครับ เกษตรพอเพียงเกษตรผสมผสานนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ นี่คือผมอ่า เดี๋ยวพี่น้องมันก็ผมโละกอไผ่ออกนะครับ นี่ผมโละ โละกอไผ่ออก ส่วนนี้ตัดไว้ไปขายนะครับ พี่น้อง <coughs> ตัดไว้ไปขาย แล้วผมไปสั่ง อ่าสั่งต้นมะฮอกกานีนะครับ พี่น้อง นี่มะฮอกกานีนะครับกระถินเทพานะครับ ส่วนยางนานี่ผมเอา ผมเพาะเองนะครับนี่ส่วนระยะนี่ก็สิประมาณสองเมตรนะครับ พี่น้องระยะกะเอาเลยนะครับ ระยะระยะนะครับ อ่าประมาณสองเมตรนะครับ ในการปลูกของผมคือผมจะปลูกยางนานะครับยางนาแล้วก็ อ่ามะฮอกกานีและจังกระถินเทพานะครับ ด้วยเหตุผลเพราะว่า ไม้ต้นชนิดเดียวกันนะครับ เวลาใบมันหล่นมันมามันซิบ่กิน อันนี้เจ้าของนะครับ อ่านว่าใบยางนาหล่นลงมาปุ๊บ อ่าเน่าเป็นปุ๋ยมะฮอกกานีได้ดูดซับไปกินนะครับ ส่วนอ่าใบมะฮอกกานีหล่นยางนาได้ดูดซับไปกินประมาณนี้นะครับ พี่น้อง ตาม ตามความคิดตัวตามความเข้าใจนะครับ <laughs> นี่นะครับ อ่ะนี่ปลูกประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวส่วนนี้ก็สิได้รอเอาไปขายนะครับ เมื่อวานนี้ผมกับลูกชายนะครับ ปลูก คนปลูกในร่องไผ่เลยเออในอันนี้ไผ่เก่านะครับ อันนี้คือซุ้มที่เหลือนะครับ นี่นะครับ ปลูกไว้นะครับ พอ ต้นไม้ขึ้นแถวนี้ก็จะได้ร่มเย็นเบิดนะครับนี่ แถวนี้ก็จะได้ร่มรื่นร่มเย็นเบิด ผมจะปลูกจนฮอดพุ้นกระท่อมตัวนั้นนะครับ ส่วนอ่า เงาไผ่ ซุ้มที่เหลือซุ้มที่แตกที่จะไหนคือผมสิพยายามสับออกอยู่ตลอดนะครับบ่ให้แขนงมันได้เกิดนะครับ พอแขนงมันบ่เกิดปุ๊บบ่โดนมันก็ตายเองนะครับ เอาแบบบ้านๆนะครับ คือสุ่ม สุ่มพอสุ่มได้ก็สุ่มนะครับ นี่แหละอันนั้นก็สิบ่เกิดแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าก็โละแล้ว ทางพุ่นก็สิปลูกไปฮอดพุ่นนะครับ ปลูกแถวนั้นไปนะครับกอไผ่ก็สิจงไว้แค่ซ้ำนี้นะครับ พอ ไว้หักนอกินอย่างกินซื่อๆนะครับบัดนี้ นะครับ เดี๋ยวบัดอ่าผมเสร็จ อ่าประมาณมื้ออื่นนะครับ มื้ออื่นผมผมก็สิมา นี่นะครับ ยกเอา โรตารี่กับตัวผ่านซุ้มนี่หนี้นะครับนี่ ยกเอาซุ้มนี่หนี้ เอารถไถมายกหนี นะครับ จะได้ก้นปลูกมานะครับ ไม่ซุ้มนี่แถวนี้อาจจะได้ปลูกมาใกล้นะครับ ก็เอาตัวนี้หนีก่อน แล้วสิก้นไปใส่นั่นก่อน <coughs> อ่ะนี่นะครับ พี่น้องให้เบิ่งนำกันนะครับ คลิปนี้ผมปลูกนะครับ อ่าเห็ดปลูกไม้นะครับ ไม้ป่านะครับ คือกระถินเทพาแล้วก็อ่ามะฮอกกานีเป็นไม้พืชอ่าโตเร็วนะครับ พี่น้องโตเร็วระยะสั้นนะครับใช้เวลาบ่โดนปีเราก็สามารถใส่สอยอ่าไม้จากมันได้นะครับ ส่วนยางนาเป็นไม้ระยะยาวนะครับ พอโตขึ้นมาปุ๊บเราก็สามารถเอากิ่งเอาแขนงมันมาเผาถ่านได้นะครับพูดนะครับยางนาที่ผมปลูกไว้นะครับ ตัวนั้นสามปีเขาสี่ปีนะครับนั่นนะครับ สูงข้างล่างนะครับ ระยะที่หกเมตรละนี่นะครับ พี่น้องให้เบิ่งนำกันนะครับสำหรับอ่าช่องนี้นะครับ ผมจะเฮ็ดเกี่ยวกับขนมนะครับ เกี่ยวกับการค้าขายของผมนี่แหละนะครับ การค้าขายเนี่ยการเกษตรนะครับ ผสมผสานเนี่ยนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้เรียนรู้นำกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาซ้ำนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปต่อไปกับตอนที่ผมปลูกเพิ่มนะครับ ผมสิปลูกตรงนี้แล้วก็ไปปลูกตรงนาแฟนนะครับอ่ะสวัสดีครับ